พ่อบ้านราชาปีศาจ 592 รายงานพ่อบ้านจัว ทุกอย่างพร้อมแล้ว ดี เช่นนั้นพวกเจ้าก็หลีกทางไปซะ โลหิตไหลหลั่งทั่วฟ้าดิน กลืนกินหุบเขาและทะเลเพลิง จงเปิด เอ๊ะ อาจารย์ ข้าต้องเข้าไปจริงๆหรือ ไร้สาระนะ พ่อเจ้ากับเย่หลิงย้ายศพที่ยังไม่ได้ใช้จากครั้งก่อนทั้งหมดมาที่นี่ ข้าถึงได้ตั้งค่ายกลวิญญาณระดับ7ค่ายกลโลหิตสังหารนี่ หากเจ้าไม่เข้าไป มันจะไม่เสียแรงที่พวกเราทุ่มเทลงไปงั้นหรือ คืออาจารย์ ข้างในนั้นอันตรายหรือไม่ โอ้ยไร้สาระจริงๆ ถ้าไม่มีอันตรายมันจะเรียกว่าการฝึกได้อย่างไรกันเล่าบ้า เจ้าคิดว่าการที่เย่เอ๋อก้าวข้าม3ขั้นได้ในเวลา3เดือนนั้นน่ะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ โอ้ ตอนนั้นค่ายกลลมหยินของนางก็ระดับ7เหมือนกัน นางกระโดดเข้าไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ เจ้าใจกล้าไม่เท่าเด็กสาวคนเดียวเชียวเหรอเออ
อาจารย์ ตอนนั้นท่านเป็นคนผลักข้าเข้าไปต่างหาก
อ๋อ งั้นเหรอ ลูกผู้ชายอกสามศอก หากอยากยิ่งใหญ่ก็ควรจะเผชิญกับความเสี่ยง ถ้าเจ้าไม่มีความกล้าแม้แต่เพียงเล็กน้อย เจ้าจะเหมาะสมกับการเป็นศิษย์ข้างั้นหรือ ท่านอาจารย์ ท่านกำลังหักหลังลูกศิษย์ตัวเองอยู่นะ พ่อบ้านจัวนี่มัน อย่ามองข้าแบบนั้นเลย ตอนนั้นพวกเจ้ายืนกรานที่จะเป็นศิษย์ข้าเองตั้งแต่แรก ค่ายคนนี้ข้าสร้างขึ้นตามความแข็งแกร่งของเขา หากเขาสามารถทะลุผ่านมันได้โดยเร็ว เขาก็จะรอด หากผ่านไม่ได้ก็จะต้องตาย หา ตายจริงกันเหรอ ใช่แล้ว ตอนนี้เจ้าคงนึกเสียใจแล้วสินะ แต่มันสายไปแล้วล่ะ ข้าสอนลูกศิษย์อยู่เสมอว่าหากไม่สำเร็จ ก็ต้องตาย
พ่อบ้านจั่ว นี่มัน
นี่คือค่ายกลลวงตาที่ใช้ในการฝึกฝนจิตใจ ก่อนหน้านี้ข้าได้สั่งสอนพวกเขาแบบรัดรวบ รวบรัด เพื่อให้ได้ผลสำเร็จโดยเร็ว แต่เมื่อเป็นศิษย์ของข้า ข้าก็ต้องตั้งใจทำเพื่ออนาคตของพวกเขา ในค่ายกลลวงตานี้ ทุกหนึ่งชั่วยามจะทำให้พวกเขาได้พบกับประสบการณ์ในชีวิตทั้งหมดอีกครั้ง ทั้งความสุข ความโกรธ ความเศร้า เมื่อมองเห็นทุกอย่างจนแจ่มชัดเจนและรับมือได้ก็จะออกมาได้ 3 เดือนผ่านไป ลานประลองที่3การแข่งขันครั้งที่5เย่หลิงหุยหลาง หลิวซู่พันเจียง และ เปียนซานชนะ แต่เท่านี้ คิดทำอะไรกันแน่ ถึงไม่ส่ง กุยหูเข้าร่วม เอ้ย ผู้อาวุโสสูงสุดคิดอะไรอยู่กัน นี่มันการประลองเลือกศิษย์ชั้นยอดไม่ใช่หรือไง ท่านเจ้าสำนัก ท่านเจ้านิกาย ตอนนี้มีผู้ชนะเลิศ5คนจากเหล่าศิษย์ชั้นยอดแล้วได้โปรดชี้แนะด้วย เฮ้อ ผลครั้งนี้ไม่ดีเท่าครั้งที่แล้ว มีเด็ก2คนที่เพิ่งผ่านการประลองครั้งแรกด้วยซ้ำ ข้าปล่อยให้เจ้าสร้างปัญหา แล้วเจ้าก็ต้องรับให้ได้ที่ครั้งนี้ไม่ดีเท่าครั้งก่อนสิ <laughs> เจ้านิกาย เจ้าสมควรโดนแล้วล่ะ ข้าขอประกาศ ช้าก่อน <laughs> การประลองศิษย์ชั้นในเริ่มน่าสนใจขึ้นแล้ว บ้าจริง มาทำอะไรตอนนี้เนี่ย ข้าคือศิษย์ชั้นนอก ขุยกัง ขอท้าทายศิษย์ชั้นใน เจ้าฟานยอดเยี่ยมจริงๆ สร้างยอดฝีมือใน3 เดือนอีกแล้ว เอาละ ความกล้าหาญเป็นเลิศขุยกัง เจ้าคิดจะท้าทายใคร ข้าขอท้าทายศิษย์พี่หลิวซูจากนิกายฉัน ขอรับ เป็นแค่เด็กน้อยที่เพิ่งบรรลุถึงระดับแดนเทพ กล้าพูดจาใหญ่โตแล้วงั้นเหรอ <laughs> เจ้าคิดว่าข้าเหมือนหูไม่เอ๋อที่ง่ายต่อการรับมืองั้นเหรอ ความแตกต่างถึง5ขั้นนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อข้าได้เตรียมการเอาไว้แล้ว สมบัติเวทระดับ8 พู่กันสีฟ้าทะลุเมฆา สมบัติเวทระดับ7 เกาะวายุสว่าง ล่องเมฆา จบแล้วนะครับสำหรับตอน 592 อาจผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ